ถ้าอยากแข็งแรงอ่ะต้องไปวิ่ง แต่ถ้าอยากพรีเวดดิ้งอ่ะต้องมาหาเรานะ
กิ๊กกูโหลดได้นะคะ พวกเราก็เล่น
ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้นและอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณ
เชิญชมค่ะ
มีอยู่เรื่องนึงนะครับที่สาวๆทุกคนนะครับควรที่จะรู้ไว้เลยก็คือผมอ่ะเป็นคนประหยัด ต่อวันนะศูนย์บาทครับ เรานั่งรถเมล์มันจะมีรถเมล์ฟรีพอมาปุ๊บเราก็ขึ้นเลยโอ้ยดีใจมีความสุขเว้ยเช้านี้เราประหยัดไปแล้วครับที่โรงพยาบาลครับมันจะมีอาหารสวัสดิการให้กับผู้เจ้าหน้าที่ฟรีพยายามกินสามมื้อคือประหยัดแบบนี้เลยตอนเย็นก็โชคดีอีกได้นั่งรถเมล์ฟรีอีกก็แบบว่าเฮ้ยมันฟรีว่ะวันนี้ไม่ได้เสียตังค์สักบาท ไม่อยากจะกินมากกว่าเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมันสูงแล้วกินข้าวในห้างถ้าเราเลือกได้ก็จะไปกินที่บ้านหรือว่าไปกินข้างนอกตามริมข้างทาง อ่านะส่วนใหญ่ก็จะไปห้างถามว่าใครเป็นคนจ่ายถ้าเป็นมื้อแรกของการเดทครั้งแรกผมจะเสนอตัวว่าเดี๋ยวผมเลี้ยงเองหลังๆก็จะแชร์กันครับแชร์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 กันก็หารสองเลยคนละครึ่งไปเลยครับ
คนละครึ่งไปเลยครับ
ทำไมถึงต้องประหยัดขนาดนี้ เพราะว่าผมโตมาจากครอบครัวที่ ลำบากแล้วก็อย่างหนึ่งแม่ก็ต้องทำงานหนักเป็นพนักงานทำความสะอาด ในวันหนึ่งไม่กี่ตังค์เองก็ต้องส่งเราจนเรียนจบป.ตรีเนาะ เราก็เลยต้อง ช่วยกันประหยัดน่ะ เพื่อให้แม่เบาแรงที่สุด ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่ตอนนี้นะครับประหยัดในวันนี้เพื่อที่จะสบายในวันข้างหน้าอย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ย ยังจะมีความมัธยัสถ์เข้ามาอีกแล้วพ่อคุณโอ้พ่อมัธยัสถ์ โอ้โห เอาละสาวๆผมไม่รู้เหมือนกันคุณคิดยังไงฮะถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
โอ้แต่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  bye bye ก่อน
ดับไปสิบเก้าคนเหลือสิบเอ็ดคน
อ่าโอเค
เอาละฮะอ่ะมิม
ค่ะ
คุณมีปัญหาในประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองเหมือนกัน
คือเข้าใจในสิ่งที่เป็นเขาอะค่ะเพราะว่าเป็นคนที่รักแม่เหมือนกันและตอนนี้คือตอนนี้มิไม่มีแม่ก็อยากจะเข้าไปตรงนั้นเผื่อว่าจะได้
ครับ
เป็นลูกของ
ช่วยกันดูแล อ๋อช่วยกันดูแลแม่เขาก็เหมือนแม่เราชารอนคุณก็ไม่มีปัญหาในประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองเหมือนกัน
ของคุณแม่อะไรอย่างงี้จะได้ใช่
ใช่ค่ะ
คุณมองยังไงเรื่องนี้
หนูคิดว่าเรื่องตรงนั้นมันหลัง
แล้วบางทีนะเขาไปปล่อยปลานะหิวหิวไม่ซื้อนะฮะอ่ะเห็นปลาบึกปลาปลาดุกกินได้กูก็น่าจะกินด้วยอะไรอย่างนี้เลย
เดี๋ยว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 
แกเม็ดชั้นเม็ดอย่างนั้นเลยนะก็ประหยัดนะ
อาหารปลาเหรอ
คิดว่าในส่วนตรงนั้นนะคะวันหนึ่งที่เราคบกันไประยะหนึ่งแล้วอะค่ะเราสามารถที่
กินข้าวอาหารกันทุกมื้อเลยนะ
จะปรับจูนเข้ากันได้
วันเกิดให้ให้ให้ตะกแตนสารเลยนะ อืมหลังๆจะทอผ้าใส่เองอยู่แล้วนะ ไหวเหรอ
คิดว่าไหวค่ะ
ไหวนะ
ค่ะ
โอ้โหเอาละครับ หนุ่มโสดครับผมมีของฝากครับ
เอาสิ
นั่นคืออำนาจความโสดที่มาพร้อมกับสาวโสดสิบเอ็ดคน
ขอแก้นิดนึงไม่ใช่ว่าผมจะขึ้นรถเมล์อย่างเดียวนะคือ
ครับ
เออ
ตอนนี้ผมก็มีรถขับแล้ว
อ๋อมีรถ
ครับ
ก็ซื้อสดด้วยอะไรอย่างนี้
นี
ครับ
่
เพราะว่า
ครับ
ก็เราเก็บตังค์
โอ
เออ้
เก้าคน เชิญครับ
เชิญค่ะ
เอาละครับหนุ่มโสดผมจะแนะนำให้คุณรู้จักสองสาวโสดที่อยู่ตรงนี้นะครับโพเดียมหน้ามิมอาชีพเธอคือเป็นเซลล์ชารอนเป็นนักแสดงอิสระคำถามของคุณที่เตรียมมาน่าจะช่วยทำให้ทุกอย่างชัดเจน
ครับ
เชิญครับ
ถ้าเกิดคุณถูกลอตเตอรี่เป็นเงินมูลค่าสิบล้านคุณจะเอานำเงินก้อนนั้นน่ะไปทำอะไรครับ
อืม อ
พร้อมเหืตุผลด้วยครับ
ม เออ
อ่า มิมจะได้ตอบก่อน
ใช้ซื้อของที่มันจำเป็นกับชีวิตที่สุดก็คือบ้านรถแล้วก็อะไรที่มันเป็นสิ่งของที่มันใหญ่ๆที่ที่เราต้องเอ่อทำงานหาเงินมาซื้อกว่าจะได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ที่เหลือคือเราก็เก็บไว้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็เอ่อเอาไปทำธุรกิจที่มันสามารถเอ่อเจริญงอกเงยจากเงินตรงนั้นได้
อืม
อ่านี่เป็นแผนการเงินของเธอนะฮะ
อืมอืม
ชาลอนแล้วครับคุณจะจัดการสิบล้านบาทยังไงดีฮะ
ค่ะหนูต้องบอกก่อนนะคะว่าหนูเป็นคนที่รักครอบครัวมากเพราะฉะนั้นในแปดล้านหนูจะให้ครอบครัวหมดเลยอีกสองล้านหนูจะเก็บไว้กับตัวเราไว้ตั้งหลักค่ะ
ครับ
อ
อ๋อื
ม
ครอบคุณให้ครอบครัวแปดล้านเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ครอบครัวคุณมีกี่คนฮะ
ก็ให้พ่อแม่ตายายค่ะ
อืม
อ๋อ
อืมแล้วแต่ว่าเขาจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เลย
ใช่ค่ะหนูยกให้หมดเลย
ผมอยากเป็นพ่อแม่ตายายคุณจังเลยฮะ หนุ่มโสดคุณต้องดับไฟหนึ่งคน และพาหนึ่งคนมาเจอเราไปเลยครับ
เชิญค่ะ มิม เฮ้ย คิดไหมโอ้น้ำตาคอน้ำตาคอ
โอ้โหโอ้โห
เราคิดไหมว่ามันวันนี้ของเราก็มาถึงแล้วอย่างเงี้ย
ฮะ
จริงๆไม่ได้คิดอะค่ะ
ไม่ได้คิดเลยนะ
ไม่คิดเลย ดูดินี่คือชุดเกี่ยวไหมเขาบอกว่าชอบชุดลูกไม้นี่ลูกไม้ทั้งตัวเลยเนี่ย
ผมชอบตั้งแต่เขาแต่งกายแล้วก็น้ำเสียงที่เขาพูดแล้วครับ
โอ้
หัวใจมันเต้นแรงตั้งแต่เขาตอบคำถามแล้วครับ
เอ
โอ้โห้
ยเฮ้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 ย
เออ
ไปเพราะนั้นไปเดทก
เออ ยินัดีด้วยค่ะ
น
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกันหากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร แต่แค่เพียงเราเข้าใจกันเท่านั้นพอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืมไม่ต้องเขินครับไม่ต้องเขิน ขอบคุณมากเลยครับครับอืม
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ เพื่อให้ทั้งคู่ได้ทำความรู้จักกันเร็วขึ้น ตรงประเด็นมากขึ้น เราเลยจัดคำถามสุดแซ่บชุดใหญ่มาให้ทั้งคู่ผลัดกันถาม ไปดูกันเลยค่ะว่าผลสุดท้ายจะลงเอยอย่างไร
คุณอนุญาตให้แฟนเช็คมือถือไหม เพราะอะไร
ให้เช็คนะถ้าเป็นแฟนแล้วคือมิ้นเป็นคนไม่มีความลับอะไรกับแฟนเลย
เหมือนกันครับผมก็จะแบบว่าให้ดูเลยรหงรหัสไม่มีอะไรเลยเอาไปเลยให้ดูหมดเลยว่าเราไม่มีอะไรหนังจุดๆๆเราก็ไม่มีครับ
คุณเคยบอกเลิกแฟนด้วยเหตุผลอะไรบ้าง
อ่าการใช้จ่ายอย่างที่เราขึ้น วี ที อาร์ ไปเนาะเรากินกับแฟนเนี่ยเราก็อยาก เอาเงินบางส่วนน่ะไปให้แม่เราซื้อให้แม่กินด้วย คือเราคิดถึงแม่อะ เรากินดีแต่แม่กินลำบาก
แต่ถ้าถามว่าอ่าเรื่องอย่างแบบถ้ามีปัญหาอะไรไหมกับการกินข้าวแล้วแบบเออแม่อะไรเงี้ยจริงๆอะ คือมิ้นยินดีมากเลยนะว่าถ้าจะคือถ้ามีแม่พาท่านไปกินด้วยอะไรเงี้ยจริงๆ
โอ้โฮแสดงว่านี่แหละเนี่ยเนี่ยแหละใช่เลยเนื้อคู่เรา คิดเหมือนกัน
สาวโสดจากไปคนใหม่ต้องมาเติม
ขอต้อนรับสาวโสดคนใหม่มีน สวัสดีค่ะ น่ารัก
แม่ผมสังหรณ์ยังไงชอบกลสังหรณ์ว่าหนุ่มโสดคนต่อไปเปิดตัวมาเนี่ยหูเหอจะอื้อจะอึงกัน
ยังไง แต่เอารอลงกรีดการ์ดนี้เลยเหรอ
อย่าไปชี้นำอะไรมากดีกว่ามาเลยหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ